พี่ฟิล์มแกล้งโฟกัสไปเนี่ย
อยากเปิดหรือยังอะอยากเปิดยัง
เปิดก็ได้
โอเคทุกคนพร้อมนะสาม สองหนึ่งไป เฮ้ย ทุกคนทุกคนนี่หน่อย ทุกคนคิดเหมือนผมไหมช่วงเนี้ยผม ผมแกล้งน้องโฟกัสบ่อยมากเลยอะ ทุกคนคิดเหมือนกันไหม ถ้าเกิดผมแกล้งน้องโฟกัสบ่อยๆอย่างเงี้ยผมกลัวว่าวันหนึ่งเนี่ยโฟกัสจะกลายเป็นนางเงือกแล้วก็หนีไปลงทะเลไป ไม่ได้ไม่ได้ทุกคนเราต้องง้อน้องก่อนถ้าเกิดเราแกล้งทุกวันอย่างเงี้ยเดี๋ยวพอโฟกัสกลับทะเลเนี่ยเดี๋ยวเราจะไม่มีคนแกล้งใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องหาวิธีง้อน้องดีกว่า เฮ้ย คิดออกแล้วงั้นวันนี้นะเราจะมาทำตามอ่าง้อโฟกัสตามสีกันดีกว่าทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปถามน้องโฟกัสก่อนนะว่าโฟกัสเนี่ยชอบสีอะไร โฟกัสอยู่ไหนเนี่ยอ้าวโฟกัสอยู่นี่เองเหรอเนี่ยเฮ้ยทุกคนงั้นเราไปถามสีน้องโฟกัสดีกว่านะว่าโฟกัสชอบสีอะไรช่วงนี้ไป กัส
จะว่าไปนะพูดถึงช่วงเนี้ยพี่ฟิล์มนะแกล้งเราบ่อยมากและพี่ฟิล์มเนี่ยก็ชอบไม่สนใจเราด้วยเนี่ยนะแกล้งจนไม่อยากจะคุยด้วยเลยเนี่ยพี่ฟิล์มอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวนี้นะเปลี่ยนไปมากเลยเนี่ย
กัส โฟกัส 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 โฟกัส
โอ้ยเรียกอะไรเนี่ย
ก็เรียกแล้วไม่หันนะโอ้โห
อ่ะไม่
นี่โฟกัส วันเนี้ย ฟิล์มตั้งใจมากเลยนะ ฟิล์มจะชวนโฟกัสไปลอยกระทงวันเนี้ยเอาเฮ้ยเลยมาแล้วไม่ใช่ โฟกัส วันนี้นะพี่สุดแสนดีเนี่ยจะมาง้อโฟกัส ฟิล์มขอถามโฟกัสก่อนดีกว่า ช่วงเนี้ยโฟกัสชอบสีอะไรเป็นเป็นพิเศษไหม
สีเหรอ
เออตอบมาตอบมาชอบสีอะไร
เฮ้ เราว่าวันนี้พี่ฟิล์มมาแปลกๆกันเนี่ยเฮ้ยหรือว่าพี่ฟิล์ม ต้องมีอะไรแกล้งเราแน่ๆเลยเนี่ย อ้าว หลับแล้วเหรอ ไปแล้ว
เฮ้ยอย่าพึ่ง
ฮะ
ไปชอบสีอะไรเนี่ย
ทำไมอะถามทำไม
บอกฟรีมาบอก บอกแค่สีเดียว
แกล้งโฟกัสแน่ๆโฟกัสเหรอชอบสี
ไม่แกล้งหรอก เออ
สีส้มมาพี่ฟิล์ม
ช่วงนี้นะ
เออ
อ๋อชอบสีส้มใช่ไหมช่วงนี้
อืม
ได้เลยโฟกัสรออยู่ตรงนี้นะเพราะว่าวันนี้ฟิล์มมีของจะมาเซอร์ไพรส์โฟกัส
ใช่เหรอ
ใช่ดิอยากเห็นหรือเปล่าล่ะ งั้นโฟกัสต้องรออยู่ตรงนี้นะถ้าโฟกัสชอบสีส้มใช่ไหมช่วงนี้
ใช่
โอเคดีนะที่ไม่บอกสีอื่น จะได้หาซื้อง่ายสีส้มใช่ไหมโอเคทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะว่าวันนี้ฟิล์มจะโฟกัสเอ้ยเดี๋ยววันนี้ฟิล์มเดี๋ยววันนี้ฟิล์มจะเซอร์ไพรส์โฟกัสยังไง
ฟิล์มจับโฟกัส
เออพร้อมยัง หลับตากัน
หลับทำไมอ่ะ
เดี๋ยวฟิล์มมาทุกคน
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เราว่าวันเนี้ยพี่ฟิล์มมาแปลกๆจริงด้วยนะอยู่ดีก็มาถามสีเราและบอกจะเซอร์ไพรส์ เราว่านะพี่ฟิล์มต้องแกล้งเราแน่ๆเลยเอ๊ะแล้วว่าแต่ มีสัตว์อะไรสีส้มอะ เฮ้ยคิดแล้วขนลุก เราอะรอก็ได้เผื่อจะเป็นพี่แสนดีวันหนึ่ง ไปไหน
โอ้ยนี่แหละจัดของเรียบร้อยแล้วทุกคนใช้เวลาจัดนั้นนานมากเลยงั้นทีนี้นะเดี๋ยวเราไปตามน้องโฟกัสดีกว่านะทุกคน โฟกัสโอเคมาโฟกัสพี่มาแล้ว พร้อมยังโฟกัสพร้อมจะเห็นของที่พี่เตรียมไว้หรือยังเฮ้ย
ตกใจ
อะไรอะ
เ
โฟกัส พร้อมหรือยังพร้อมจะดูของที่พิมเตรียมไว้ให้หรือยังบอกเลยโฟกัสต้องชอบแน่ๆ
ของอะไรอ่ะ ฮึ
กระเช้าสีส้มใช่ไหม
โฟกัสไม่เชื่อหรอกพี่ฟิล์มอ่ะต้องแกล้งโฟกัสแน่นอนพี่ฟิล์มก็ทำมาเป็นถามโฟกัสไปงั้นแหละ
อ้าว เอ้ยนี่โฟกัสเดี๋ยวโฟกัสต้องมาดูนะว่าฟิล์มเนี่ยเตรียมอะไรไว้ให้โฟกัสพร้อมยัง
ฮึถ้ารอบนี้นะพี่ฟิล์มแกล้งโฟกัสโฟกัสจะไม่ให้อภัยพี่ฟิล์มตลอดเลย
เออ เออ แล้วโฟกัสจะกลับไปไหน
ฮะ
แล้วโฟกัสจะกลับไปไหน
ก็อยู่บ้านไงแต่แบบไม่ไม่คุยกับพี่ฟิล์มไง
อ้าวเหรอแล้วโฟกัสจะไม่กลับนั่นเหรอ
แบบไร
ทะเลอะ
อะไรอะไรอ่ะไม่ได้เป็นไม่ได้
นึกว่าเป็นนางเงือก
ไม่ได้เป็นนางเงือก
เอาเหรอ
ไม่ได้แกล้งใช่ไหม
ไม่ได้แกล้งพร้อมยัง
อ่ะอ่ะ
ไปยังไปเรียงเลยอะ
เอาไปไปก็ได้ต้องต้องปิดตาไหมต้องปิดตาใช่ไหม
เออไป ไปยกไปทางนี้เลยก็ได้ไป เดินไปธรรมดาดีกว่าไป
ตรงไหนอ่ะ
นู่นนะ
ตรงไหน
นู่นนะนี่เลยโฟกัสฟิล์มเนี่ยเอาของเซอร์ไพรส์ไว้ในตู้เย็นนะทุกคนเตรียมดูพร้อมโฟกัสเลยนะทุกคน
ของใครตู้เย็นเหรอ
พร้อมหรือยัง
พี่ฟิล์มแกล้งโฟกัสไหมเนี่ย
อยากเปิดหรือยังอะอยากเปิดยัง
เปิดก็ได้
โอเคทุกคนพร้อมนะสาม สอง หนึ่ง ไป นี่
โอ้ พี่ฟิล์ม นี่มัน ของสีส้มนี่
ใช่แล้ว
ทำไมมันเต็มไปหมดเลยอะ
อ้าวก็ฟิล์มนะจะมาง้อโฟกัสไงฟิล์มเลยเตรียมของกินสีส้มนะใส่ไว้ในตู้เย็นไว้นี่หมดเลยนี่โฟกัสฟิล์มเอาของกินที่เป็นสีส้มนะเอาไว้ในนี้หมดเลยถ้าเกิดโฟกัสจะกินเลยนะเต็มที่เลยนี่นั่งก่อนนั่ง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 นี
นั่ง่ไหน
นั่งนี่ไงนั่งพื้นนี่โฟกัสฟิล์มต้องบอกก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนี่ข้างบนนะก็จะเป็น
ว้าว
นี่อันนี้ก็จะเป็นผลไม้นะแล้วก็ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นพวกน้ำ
ผลไม้อ๋อเพื่อเสริมวิตามินซี
ใช่แล้วก็นี่นะจะเป็นแบบว่าเป็นพวกน้ำ
โอ้ โหนี่ ถ้าโฟกัสกินน้ำนี่หมดก็คือโฟกัสแบบวิตามินซีเข้าตัวเต็มเลยเนี่ย
ใช่แล้วยังไม่พอยังมีนมด้วยโฟกัสเอาไว้
ว้า ว
ขับถ่ายอะไรอย่างนี้นะแล้วก็มีน้ำอัดลมด้วยนะเผื่อโฟกัสแบบอยากกินอะไรอย่างนี้อ่ะแล้วก็จะมีขนมนะนี่ขนมตรงนี้เยอะมากและเผื่อโฟกัสอยากกินอะไรที่เยลลี่นี่ให้แบบดีต่อสุขภาพหรือว่าอยากกินนี่เยลลี่อันนึงเหมือนกัน อันนี้อันนี้อันนี้เยลลี่แบบว่าเป็นน้ำอันนี้
อันนี้ นี่มันซอสพริกไม่ใช่เหรอซอสพริกศรีราชา
อันนี้เยลลี่แบบว่าเป็นแบบเนื้อเนื้อหน่อยอันนี้ไม่ใช่ซอสพริกแต่เอาไปกินกับซอสพริกก็ได้อันนี้อร่อยอร่อยอยู่นะ
เฮ้ยฟิล์มโฟกัสอยากกินอ่ะโฟกัสอยากกินแล้วนะ
หยิบได้เลยอันไหนนี่เหรอ
ไม่ใช่
นี่เหรอ
ไม่ใช่ตรงกลาง นั่นแหละ
นี่ก็อยากกินนะมึงซื้อมาของฟิล์มกินเองไม่ให้หรอก
ไปเลย
อ่ะนี่เอาไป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  โอเค
เอ้ยใช่
นี่เลยช้อนอยู่นี่อ่ะอ่ะเอาไปเอาไปเอาไปอืม ใช้ปากกินหมดยัง
ยังไม่หมด
ยังใช่ไหมนี่
พี่ฟิล์มนี่ก็ใจดีเหมือนกันนะเนี่ยนึกว่าจะมีแต่มุมชอบแกล้งน้อง
อืม อันแน่นอน อืมความจริงนะ ดีมาโกโฟกัสกับทะเลกันไงแกเป็นแก้วโฟกัสบ่อยเกินอ่ะอืม
นี่เราเกิดมาจากทะเลเนี่ย
อ่ะไม่รู้เหรอไม่ไม่ได้บอกเหรอความจริงอ่ะกัสเกิดมาจากลูกท้อนะลอยมาในทะเลงั้นไม่เรียกทะเลกัน
ฮะ เกิดมาจากกู
อืม
แล้วเป็นแอเรียลได้ไงอ่ะ
อันนี้พวกพอแม่ผ่ามาใช่ไหมพ่อหิวไงพ่อผ่าปุ๊บแบ่งครึ่งออกมาเห็นโฟกัสมีหางเป็นนางเงือกอยู่แกไม่รู้ตัวเนี่ย ไม่รู้เลยอืม อืมตรงไหม
ฟิล์มพูดอะไรเนี่ย
อืมโอเคถ้าเกิดใครอยากให้โฟกัสเป็นนางเงือกอีกคอมเมนต์ด้วยนะครับทุกคน อืมอ่ะมาโฟกัสก็กินตามสบายนะเดี๋ยวก็เพื่อนๆเนี่ยอยากให้ฟิล์มมาง้อโฟกัสอะไรอีกนะหรือว่าอยากให้ตู้เนี่ยจับมาจีบอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับทุกคนเอาวันนี้นะฟิล์มก็ต้องขอตัวไปคิดแผนแก้โฟกัสขั้นต่อไปก่อนนะทุกคนเจอกันคลิปหน้า
อือฮึ แกล้งอีกแล้วเหรอ
อืมฮะ
อะไรของพี่ฟิล์ม แต่ไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยแล้วก็มีของกินเต็มตู้เลย เนี่ยแหละอยู่ตรงนี้ทั้งวันเลยไม่หมดไม่ออกไปจากตรงนี้หรอก เรากินอันนี้ดีกว่ากินคนเดียวไม่มีใครมาแย่งหรอกสาหร่าย อืม อืมหอมมาก อืม อร่อยอ่ะ อืมกินต่อกินต่อ
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อเติมความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน